นี่ครับคางดำครับผมบางคนก็ไม่รู้ว่าเป็นปลาคางดำนี่ครับเปรียบเทียบให้ดูครับ นี่ปลานิลครับ นี่คางดำ จะดูตรงคีบหางอะ คีบหางปลานิลจะ ลายๆแบบนี้ครับ
โอ้เยอะแยะ
คางดำมันจะไม่มีลาย เห็นไหมครับ ต่างกันครับ
อันนี้ตะเพียน
เนี่ยคางดำมันจะเป็นคีบแบบนี้ แต่ปลานิลมันจะคีบหางจะลายๆ แล้วก็ช่วงปากช่วงนี่ ไปแล้วโอ้โหปลาครับ
20-30 ตัวนั่นน่ะ
โอ้โหนี่ เต็มครับ โอ้โห ยอดครับ
ว่า ไปกี่วันเนี่ย
สวัสดีครับผมยุทธยีราฟแคระ วันนี้มาหมายเดิมครับผม หมายกระทุ่มแบนครับ หมายเดิม ป๋านี่ออกหลายคลิปแล้วครับผมแต่ยังไม่ได้ตัดต่อ ป๋าชื่อป๋าอะไรครับผม
ป่าชาครับ
ป๋าชาครับผม ป๋าชากระทุ่มแบน คลองภาษี
เพื่อนพี่ต้นนะ เพื่อนอาจารย์ต้น
นี่ครับ ป๋าชาครับ มาทีไรก็เรียกป๋าจำชื่อไม่ได้พี่เรียกชื่อไม่ได้ป๋าชาครับ นี่ป๋าชาเลี้ยงไว้ฮะป่าแถวนี้ คลองแถวนี้ ป๋าเลี้ยงไว้นะ
ถ้าถามว่าปลาไก่ปลาผม
ป่าชาครับ เลี้ยงไว้เองครับแถวนี้ พูดว่าเลี้ยงไม่ได้ ปลาธรรมชาตินะปลาธรรมชาติ ไปแล้วโอ้ยสวยงามครับผม
เต็มบัตรนี่แล้ว
หวานแตกดีมากครับ
ตัวใหญ่
โอ้เต็มครับผม
โอ้โห
ใสสวยเลยอ่ะ
ไอ้หนู ได้อย่างนี้นี่
สุดยอดเลยครับ
ได้อย่างนี้นี่
ไม่มีพลาดเนี่ย ใสสวยเลย
ไปสวย
พลาดสักสอง อีกแล้ว อาทิตย์ก่อนก็มาเจอครับอาทิตย์นี้ก็มาเจอแล้ว ยินข่าวว่าตกต้นมะม่วง ยังจะหว่านแหอีกนะป่านะ
แต่ไม่เป็นไร
<laughs> เอาอีกแล้วครับ ดูว่าปลาลอยเต็มเลย ดำเต็มเลยครับ โอ้โหนี่ปลาอะไรไม่รู้นะ มันอยู่ฝั่งนู้นนะป่า นี่เหรอ
กลางคลองเนี่ยหวานให้ถึงข้างบน
ป๋าอยากลองอีกแล้ว ที่ก่อนไปวานตรงโค้งน่ะโอ้โหได้แต่ไซส์นี่ปลานิล
ตรงไหนโค้งประทูนะ
ตรงนู้นน่ะใช่ตรง ไซส์นี่ได้40ตัว7ตัว8ตัวแต่ไซส์สวยทั้งนั้นเลย
แต่สายดีโค้งประทูอ่ะ
ปลานิล ใช่ ติดต่อเดือนนึงโอ้โหมุดเกือบไม่ได้
อ๋อต้องสามเรืออย่าไป
ใช่
กับเยี่ยงเลยอ่ะ
ดำปึ๊ดเลยครับผม ไปแล้วโอ้โหดู เต็มน้ำเลยครับ ดูป่าจะได้หรือเปล่า
ได้ยี่ ต้องได้เลย
ได้ตัวหรือเปล่าครับ
20-30 ตัวนั่นแหละ
โอ้โหนี่ เต็มเต็มครับ โอ้โห ยอดครับผม นี่คางดำทั้งนั้น
ชุดนี้ชุดหมวกดำเนี่ย มันเพิ่งมาจากแม่น้ำใหม่ๆ
ป๋าอยากลองครับ คางดำทั้งนั้นเลยครับ เป็นฝูงเนี่ยดำเต็มน้ำเลย
แดดเดียว
แดดเดียวครับแดดเดียว
เดี๋ยวนี้เขาปั่นแล้ว ปั่นทำเหมือนกับทอดมัน
นี่เต็มเต็มเลยครับดอกนี้
ไม่ได้ง่ายๆหรอก
มา ไปกี่วันเนี่ย
เรือเขามาดุนไงตอนนี้ว่ามาดุนไป
แหม
มันยิ่งทำให้พวกนี้โตเร็ว เพราะ อาหารมันได้กินเยอะไง ไม่มีหมดแล้วเพราะว่าแม่น้ำบานไปหมด
อีก ทีหนึ่งครับ
คลองสหกรณ์เพียบ
โอ้โหอันนั้นมันแน่นอนเดี๋ยว
วันนั้นผมไปมา
หนึ่ง เอาอีกแล้ว นู่นฝั่งนู้นดำเต็มเลย
อยู่กลางไง ใช้แรงหน่อย อยู่กลางจริงนะต้องใช้แรงมัน
เอาอีกแล้วโอ้โหสวยงาม
โอ้ย
โดนตัวหรือเปล่า
ไอ้นี่มันเหมือนไอ้นี่เว้ยไอ้ที่หวานปลาหมึกทะเลอะ
ใช่
ดึงตูดล่างอะ
แบบเดียวกัน
ใช่ไหม
ใช่อยู่กลางตัวใหญ่ด้วย
ได้ตัวหนึ่งครับสายสวยอยู่
อยู่กลาง ไอ้พวกนี้ประมาทไม่ได้เลยนะไปปล่อยลึกแล้วเรียบร้อย งมตอนเดียว เอาไปตลาดมายังเนี่ยไปเปลี่ยนตลาดมายัง
ไอ้ อ๋อมันติดใช่ไหมพอปล่
ยัง
ยังใช่ไหมโอ้โหตลาดแม่งขึ้นตรงหัวเลี้ยวอ่ะ
อย นอนพื้นแล้วมันติด
โอ
กิ่ง้
ยติดไม่ว่ามันเป็นกระยุ่มอย่างนี้
อ๋อ
แต่ไอแหไทยอย่างนี้ใช่ไหมแหไทยอะติดออกไม่ได้แต่ไอ ไอ้เหี้ยนี่มันมีเชือกถ้ามันไปพันนิดพันหน่อยมันก็เป๋ไปเลยเสียศูนย์น่ะ
ไม่บานไม่วงไม่กลม
ใช่ ใช่ต้องกำลังต้องแบ่งให้แบบไอ้นั่นเลยไง มาที่เดิม
ที่เดิมที่เดิม
เชือก
โอ้ดำเลยครับเวียงถึงหรือเปล่า
โอ้โหดูสายกลางดิน้ำก็ตึง
โหดูฝั่งนู้นหน่อย ไม่ถึงมันเลยป่ะ
เนี่ยตรงโคนตรงไม้หลักอ่ะ
ไม่ได้เลย
ไม่ถึงมันนะ
โอ้โห
ไม่ถึงไม่ถึง
ไอ้นี่แหติดหน่อยนึง
สะดุดสะดุด
แหติดแหไอ้นั่นเชือกมัน กดออกไม่ออกจากหัวตุ้มไง แต่ก็ยังได้อยู่
ตึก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 
มีเรือวานได้อยู่ทางนู้นไป
มีเรือจะหวานไหมล่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ผมมีเรือนะ
ไม่เอา นี่ก็ได้อยู่ครับ
บนบกยังลำบากนะจะลงเรือ
ไม่เอาไม่เอา ไม่ถ้าหวานนั่นแหละ
ไปใหญ่เลยได้ ไปอยู่ฝั่งนู้นน่ะข้ามไปได้ แต่ฝั่งนู้นเขาตัดต้นมะพร้าวเนี่ยหนึ่งต้น และตัดต้นนั่นลง หวานไปแล้วเรียบร้อย ที่แตก เนี่ย ข้างหน้านะ
เอาแล้วไปอีกแล้วโอ้โห สวยงามครับ
ยังไงอย่าฟาวแล้วกัน
มันมีฟาวมั้ง
ไม่ฟาว
ไม่มีฟาวไม่มีฟาว
ไม่มีฟาว
แหต้นคนวันแหไม่มีฟาวครับ
อย่างนี้ไม่มีฟาวแล้ว
ได้ตัวทุกดอก ยอดฝาครับ
ไม่มีฟาวแล้วอย่างนี้
มาครับเจอปลาลอยอีกแล้วครับ ฝาเจอปลาลอยอีกแล้ว
เอาไม่เอาไปลุก ไอเจมมันไม่ ถ่ายให้ FC ดูว่าปลามันลอยจริง มันเยอะจริง
ปลาเยอะจริงครับเอาไม่หมดแล้วครับ นู่นฝั่งเลาะชายฝั่งฮะ ดำเต็มไปหมดเลยฝั่งนู้น นู่นครับ ฝั่งติดถนนไม่มาอยู่ครับกลัวคน
รถวิ่งมาสะเทือน
นะครับตามดูครับ ตัวไหม ไปแล้วโอ้โหสวยงามครับ
นี่
8 ศอก 4 เซนครับ
เอาเลยเม็ดใหญ่เลยอ่ะ
ต้นคนวันแหครับ
เม็ดใหญ่เลย
เชือกยาว 15 เมตรครับแต่ตัดออกไปครึ่งหนึ่งครับ
คอมันสั้น
เห็นแล้วครับหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวโอ้โห
คลองมันเข้า คลองมันเข้าไปดีไปดี
ไม่มีพลาดครับแห่ต้นคนวานแห่ ไม่มีพลาดนะครับ ใสสวยด้วย
ได้สวยได้สวย ได้หลายแต้มอยู่
ได้อยู่5-6 แต้มครับผม ปลานิลคางดำครับผม โอเคครับ แผนกเก็บปลาครับผมปลาหวานครับ ไปครับตามครับ
แรงแรง สบายก็
ลมเนี่ย
แรงมากเลย
ลม มันไม่ค่อยแตก
แรง มีตัวมีอยู่แล้วแต่ลมแรง
หวานทวนลม ไอ้ที่ว่าเป็นเม็ดเม็ดในปลาใช่ไหมป่ะ
ใช่ใช่เม็ดเม็ดได้ปลามาเลย เอา
เป็นเม็ดฟองอากาศปลานั่นนะครับ
วิ่งไกลๆเลยนะ
ไปไกลอ่ะ ไปแล้วครับโอ้โห เรียบร้อยครับไม่มีพลาดนะครับผม คลองนี้ อาจารย์ต้นครับคนวันแห8 ศอก 4 เซนครับ พลาดไหม
ไม่มีพลาดแล้ว
พลาดครับไม่มีพลาดครับโอ้โหได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วได้แล้วครับ
ไม่ได้น้อยได้มาก
2-3 ตัวครับขั้นต่ำ
ไหนดีอยู่
ขั้นต่ำ2-3 ตัวครับ ใสสวยอยู่
โอ้ สวยสวย
ใสสวยใสสวย แล้วก็ช้างปลามาครับ
ตัวใหญ่อย่าหล่นอย่างเดียว
นี่ใสสวยเลย
ตัวใหญ่ห้ามหล่น
นี่ครับคางดำครับผมบางคนก็ไม่รู้ว่าเป็นปลาคางดำ นี่ครับเปรียบเทียบให้ดูครับ นี่ปลานิลครับ นี่คางดำ จะดูตรงคีบหางอะ คีบหางปลานิลจะ ลายๆแบบนี้ครับ
โอ้เยอะแยะ
คางดำมันจะไม่มีลาย เห็นไหมครับ ต่างกันครับ เนี่ยคางดำมันจะเป็นคีบแบบนี้ แต่ปลานิลมันจะคีบหางจะลายๆ แล้วก็ช่วงปากช่วงนี่ จะไม่เหมือนกันนะเนี่ย คางดำจะดำ